สวัสดีค่ะสวนฝรั่งสรัญญาค่ะ ฝรั่งอีกหนึ่งสายพันธุ์จ้าที่ขายง่ายรายได้ดีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นพันธุ์หงเปาสือนะคะ ใบเขาจะกลมออกลักษณะแบบกลมนะคะแล้วก็เส้นใบของเขาจะชัดเจนนะคะ มื้อนี้มีอยู่สองลูกนะคะต้อยจะพามาชิมรส เนื้อเขาเริ่มจะเป็นสีชมพูแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ นี่ต้อยได้ทำการห่อไว้นะคะ อยากชิมหลายต้นน้อยๆหนึ่งดอก <laughs> ห่อไว้ มีเพลี้ยพร้อมค่ะบ่ได้ฉีดยา ผิวข้างนอกเริ่มจะเป็นสีชมพูแล้วค่ะ อยากชิมหลายจะฟ้าวถามซื้อต้อยเด้อจ้าพันธุ์เนี่ย ในสวนต้อยกำลังขยายพันธุ์อยู่ยังบ่มีจำหน่ายเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เจ้าของสวนขอชิมเบิ่งก่อนแล้วกันนะคะ โอ้ยรสชาติจะเป็นยังไงเนาะว้าว ผิวสวยมากเลยค่ะ ขอชิมก่อนเด้อค่ะ หวานนำเปรี้ยวตาม กรอบ แซ่บจ้าแซ่บแซ่บพันธุ์เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงแน่จักหน่อยนึงนะคะ หงเปาสือดูแลยากบ่บ่ถือว่ายากนะคะสำหรับต้อยถ้าเราศึกษา รายละเอียด ของการดูแลฝรั่งแต่ละสายพันธุ์ก็บ่คือกันอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราศึกษาดูแล <laughs> ศึกษารายละเอียด แล้วเรามาดูแลนะคะ สภาพดินฟ้าอากาศของแต่ละภูมิภาคก็บ่คือกัน มันบ่ยากเกินความสามารถของแต่ละคนหรอกค่ะ ถ้าเราจะทำสวนฝรั่ง สามารถมีผลผลิตให้เราขายได้ตลอดทั้งปีนะคะแซ่บค่ะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ อันนี้หวานนำมันคือกิมจูค่ะหงเปาสือหวานนำค่ะ กิมจูนี่เปรี้ยวๆหวานๆอันนี้หวานนำเลยค่ะแซ่บค่ะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บค่ะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ หงเปาสือได้ฤกษ์งามยามดีเก็บแล้วค่ะ ผิวข้างนอก ออกเป็นสีชมพูเบาๆ กับลูกนี้ <laughs> บ่ได้ยั่วลูกค้าต้อยนะคะ <laughs> ต้อยอยากซิมหลายต้อยก็เลยห่อไว้ อดใจไว้เด้อค่ะ ลูกค้ามีแท้ค่ะ สายพันธุ์นี้หงเปาสืออยู่ในสวนนะคะ อดใจไว้เด้อค่ะ อร่อยมาก ฟินเวอร์เลยค่ะ อร่อยเวอร์ สมคำล่ำลือของหงเป่าสืออีหลีค่ะ อร่อย